หากลองมองไปดูเกมรุกของลิเวอร์พูลณเวลานี้ สามประสานอย่างซาร่า มาเน่ และเฟอร์มิโนก็ดูเหมือนจะมีแค่โมเมดซาร่าเพียงคนเดียวที่ยังคงรักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ สำหรับมาเน่ที่ฟอร์มการเล่นในช่วงหลังนั้นเริ่มที่จะ drop ลงไปจนเริ่มมีกระแสที่จะหานักเตะคนใหม่เข้ามาทดแทนในอนาคตและนักเตะที่แฟนบอลหลายคนมองว่ามีสไตล์การเล่นคล้ายกับมาเน่นั่นก็คือทางด้านอลัน แซงต์-มักซิแมงวันนี้ Offside กับเจ็ดเซียนเขียนมาเล่าจะขอพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับอลัน แซงต์-มักซิแมงจอมลากเลื้อยจากสาลิกาดงนิวคาสเซิลกันเลยครับตอนนี้เรามีไลน์สำหรับชาว Offside แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตารางการแข่งขันผลการแข่งขันทัศนฟุตบอลรวมถึงช่องทางการชมฟุตบอลสดและโปรโมชั่นดีๆจากเว็บพันธมิตรเพื่อไม่พลาดแอดเลย แอด Offside อลัน แซงต์-มักซิแมงเกิดเมื่อ สิบสอง มีนาปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่ประเทศฝรั่งเศสปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีสำหรับชีวิตในวัยเด็กของเขาก็ถือว่าค่อนข้างสดใสเลยนะครับไม่เหมือนกับนักฟุตบอลคนอื่นๆเนื่องจากเขาเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยทำให้ชีวิตของเขาในวัยเด็กก็ถือว่ามีต้นทุนที่ดีกว่าเด็กคนอื่นๆเลยครับ มักซิแมงเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับพี่ชายมาตั้งแต่เด็กเขามักจะถือลูกฟุตบอลติดตัวไปด้วยในทุกๆที่ในวัยเด็กแม็กซิแมงถือว่ามีทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยมและฝีเท้าของเขานั้นดีกว่าเด็กคนอื่นๆในแถวนั้นแหละครับ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีความเร็วที่ไม่ธรรมดาก็เรียกได้ว่ามีพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่เด็กเลยก็ว่าได้ จนในปี สองพันสิบเอ็ด แม็กซิแมงเริ่มต้นเล่นฟุตบอลให้กับทีมเยาวชนของ เอฟ ซี บูโรนหลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่กับสโมสรแซงเอเตียนในชุดเยาวชนทั้ง ยู สิบเจ็ด และ ยู สิบเก้า ก่อนที่กองกลางชาวฝรั่งเศสรายนี้จะได้ขึ้นมาอยู่กับทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบสาม เลยครับ จากนั้นเขาก็ย้ายไปเล่นให้กับสโมสรโมนาโกในปี สองพันสิบห้า ก่อนที่จะถูกปล่อยยืมให้กับสโมสรฮันโนเวอร์และบาสเตียนสำหรับแม็กซิแมงแล้วเขาเปรียบเสมือนนักเตะที่มีพรสวรรค์แต่ยังไม่เจิดจรัสซึ่งเขามักจะถูกวิจารณ์ว่าครองบอลและติดเลี้ยงมากเกินไปเลยครับก่อนที่เจ้าตัวจะเริ่มมาโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นตอนที่ย้ายมาอยู่กับนีสและนั่นก็ทำให้นิวคาสเซิลเห็นฟอร์มนะครับแล้วก็ยอมควักเงินถึง สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเขาเข้ามาร่วมทีมการย้ายมาค้าแข้งในทีมเซนต์เจมส์ปาร์คของมัสแมงเจ้าตัวเริ่มทำผลงานได้อย่างโดดเด่นจนตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นเดอะแบกในแนวรุกของนิวคาสเซิลเลยก็ว่าได้ ด้วยลีลาการเลี้ยงบอลที่ยากจะหาใครหยุดได้บวกกับสถิติการเลี้ยงผ่านคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เขาเป็นรองเพียงแค่อาดาม่าเตาเล่ของวูฟแฮมตันเท่านั้น นั่นยิ่งทำให้บรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกเริ่มจับตามองเขามากยิ่งขึ้นเลยครับ นอกจากนี้แม็กซิแมงยังสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงกองหน้ารวมถึงยังเล่นได้ดีทั้งสองเท้าหากเขาสามารถหาสมดุลระหว่างความสามารถเฉพาะตัวกับการเล่นแบบเป็นทีมได้แล้วแล้วก็ในอนาคตเขาคงจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับแนวหน้าของยุโรปได้ไม่ยากเลยครับและสุดท้ายนี้ก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปละครับว่าอลัน แซงต์-มักซิแมงจะโชว์ผลงานได้ดีขนาดไหนในฤดูกาลนี้เราเองก็ได้ติดตามและให้กำลังใจกันต่อไป และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของจอมลากเลื้อยแห่งทัพสาริกาดงนิวคาสเซิล อลัน แซมแม็กซิแมง หากท่านผู้ชมชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Offside ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน ไปเลยครับ สวัสดีครับ